ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ วันนี้กวางมาทำคลิป สิบสอง ราศีนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ จะเปิดไพ่ในเรื่องของการงาน การเงิน และก็ความรักทั้งสามสถานะเลยค่ะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ คลิปนี้เป็นของราศีกุมภ์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ช่องกวางจะเป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูได้แบบทั้งลัคนาและแบบราศีเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่กันค่ะ มาเริ่มที่การงานค่ะ การงานของชาวราศีกุมนะคะ มี The Wheel of Fortune ค่ะ Page of Pentacles ค่ะ King of Wands ค่ะ แล้วก็ Temperance ค่ะ และก็ King of Swords ค่ะ เอ่อ ชาวราศีกุมดูเหมือนว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆเนาะ มีกฎเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง อาจจะต้องย้ายที่ทำงาน ย้ายถิ่นฐานที่อยู่หรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีกงล้อแห่งโชคชะตามานะคะ แล้วก็มี Temperance ดังนั้นมันอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างใหญ่เลยแบบเราเห็นได้ชัดเลยนะคะ อย่างเช่นการย้ายตำแหน่ง การเปลี่ยน เอ่อ ถิ่นฐานที่ที่ทำงานอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ ในการที่คุณไปย้ายถิ่นฐานไปแล้ว อาจจะเป็นตำแหน่งที่สูงกว่าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าโอกาสในการทำงาน เอ่อ ค่อนข้างดีกว่า จากที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ อ่า มี Page of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะแบบขยันค่อนข้างมาก ทำมาหากินคือ เอ่อ โฟกัสในเรื่องการงานการเงินนะคะ พยายามที่จะทำให้ถึงเป้าหมาย อืม ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ในสิ่งที่คุณทำอยู่ตรงนี้ มันจะเข้าตากรรมการนะคะ เข้าตากรรมการหมายถึงใคร ก็หมายถึงผู้ประกอบการทั้งหลาย หรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้าเรานะคะ เอ่อ เจ้าของกิจการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีหน้าที่ประเมินเรา นะคะ อืม นี่มีคนที่ เอ่อ คนเนี้ยอาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจริงจังนะคะ จริงจัง แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นคนที่บ้างาน หรืออาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้ค่ะ อาจจะไม่ใช่ผู้ชายก็ได้นะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ เอ่อ อาจจะไม่ต้องเป็นไปตามหน้าไพ่นะคะ เพศอาจจะ คือไม่ต้องระบุค่ะ ระบุไม่ เอ่อ เพศไหนก็ได้นะคะ ที่มี โพสิชัน สูงกว่าเรา เขาจะเอ็นดูเราเป็นพิเศษเนอะ ดังนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดใครมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ เข้าหาผู้ใหญ่เลยค่ะ เขาจะอนุมัติให้คุณได้ง่ายๆเลยเนอะ เพราะเขาเห็นเรื่องอะไรเขาเห็นที่ว่าคุณขยันเนอะ ขยันแล้วก็ยังสามารถทำเงินให้กับบริษัทได้ ทำเงินให้กับเขาได้ค่ะ ตรงนี้มันก็เลยเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นโอกาส เป็น opportunity ที่ดีค่ะ อื มันมีเรื่องของการงานค่อนข้างเด่นนะ ในในของชาวราศีกุมนะคะ จะมีไพ่ King of Wands เหมือนคล้ายๆกับชาวราศีมังกรเลยที่ว่าเข้าตากรรมการมากๆนะคะ ช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่นะ ให้คำแนะนำเรื่องในเรื่องของการงานกันค่ะอ่ะมาดูกันเนอะวันนี้กวางใช้ไพ่สำรับใหญ่นิดนึงค่ะ อืม ก็เลยต้องหนีไปแอบไปเปิดไพ่ก่อน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าคำแนะนำของในเรื่องของการงานเราต้องเสริม ต้องทำอะไรบ้างนะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ ขอคำแนะนำในเรื่องการงานชาวราศีกุมค่ะสามใบ อ่ะ มี The Empress นะคะ อืม Two of Swords ค่ะ แล้วก็ สามถ้วยนะคะ Three of Club เอ้ย Three of Three of Cup ค่ะขอโทษโอ้ลิ้นพันกันเลยเนาะ อ่ะเหมือนตรงนี้นะคะ คุณจะแน่นอนอะผู้ใหญ่เอ็นดู ไม่ใช่แค่เฉพาะแค่ผู้ชายเนอะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เออ เป็นลำดับต้นๆเลยก็ได้ คือ The Chosen One เลยอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะคะ เขาก็จะมองจับตามองคุณว่า เออคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งทุกอย่าง คือมันแทบจะแบบ perfect เลยอะเป็น feminine ด้วยหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อืม แล้วก็ไพ่ยังจะบอกว่า ช่วงนี้ถ้ามีอะไรต้องตัดสินใจเนอะแล้วตัดสินใจไม่ได้ค่ะ อย่ารีรอ อย่ารีรอในการที่เข้าไปถามผู้ใหญ่ เนอะช่วงนี้เมื่อกี้กวางบอกไปแล้วนะว่า ช่วงเนี้ยถ้ามีงานหรือมีโปรเจกต์อะไรที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันตัดสินใจไม่ได้ หรือว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหม่แล้วเราอยากทำโปรเจกต์นี้มากๆนะคะ หรือเราอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งนี้มากอยากจะขอแบบให้เจ้านายลองพิจารณาเราดูว่าเราสามารถเปลี่ยนไปอยู่ตำแหน่งนี้ได้ไหมย้ายตำแหน่งได้ไหมอะไรเงี้ย ช่วงนี้มันเป็นช่วงสำคัญนะคะ สามารถเข้าไปถามเขาได้ว่า เออ ว่าเราจะ สามารถที่จะขึ้นไปอยู่ตำแหน่งนั้นได้ไหม หรือว่าเราจะรับผิดชอบงานนี้ได้ไหม แน่นอนเขา King of Wands กับ King of Swords เนี่ยเขาจะดูอย่างตรงไปตรงมา ถึงแม้เขาจะรักพวกพ้องก็จริงนะคะ ในลักษณะของเอ่อตำราของไพ่เนี่ยว่ารักพวกพ้องก็จริง แต่ก็จะดูผลงานมาก่อนค่ะ ว่าคุณมีความขยันพอไหม คุณผลงานเนี่ย มันสามารถไปได้ไหม มันไปต่อได้อีกไหม มันพัฒนาไปได้อีกไหม ตรงนี้ค่ะ สามารถเข้าไปเลยได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปกลัวว่า เอ้ย เดี๋ยวเขาจะแบบปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยถ้าเกิดว่าปฏิเสธเราก็จะได้รู้เลยว่าเขาปฏิเสธตอนนี้ แล้วเราจะได้ไม่ต้องไปจมปักอยู่กับกับการทำงานตรงนี้เราจะได้ไป move on นะคะ แล้วก็ไปดูอะไรใหม่ๆนะคะ อืม แล้วไพ่สามถ้วยเนี่ย คือมาบอกย้ำและตอกย้ำเลยนะว่า มันกว่าพูดตอกย้ำเนี่ยมันไม่ใช่เป็นในทางที่ไม่ดีนะ คือมันเป็นในทางที่ดีเลยค่ะ คือ มีสิทธิ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่อนข้างสูงนะ หรือว่าโปรเจกต์ที่คุณรีรอที่จะถามเนี่ย มันมีความสำเร็จค่อนข้างสูง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งนะคะ ที่คุณหวังไว้นะคะ หรือว่าเอ่อการย้ายถิ่นฐานไปที่ดีกว่า หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จะมีความสำเร็จค่อนข้างสูงค่ะ เนาะโอเค เดี๋ยวเราจบในเรื่องของการงานไป กวางขอเก็บเรื่องการงานไปก่อน จะได้ดูไพ่การเงินชัดๆอ่ะในเรื่องของการเงินค่ะ อืม ไพ่การเงินมีอะไรบ้างนะคะ มี มี Nine of Wands ค่ะ มีอัศวินไม้นะคะ แล้วก็มีสามไม้ค่ะ มีเจ็ดเหรียญค่ะ แล้วก็มี หนึ่งเหรียญค่ะ แล้วก็ The Hermit อืม ช่วงนี้นะคะ การเงินเนาะ ถึงแม้เราจะโฟกัสไปกับเรื่องของการงานก็จริง แต่การเงินเราตรงนี้อาจจะแบบชะลอ อ่ะ อาจจะจะมีการชะลอนะคะ อืม มีชะลอบ้างเพราะมี Hermit เข้ามานะคะ มี Hermit เข้ามาดังนั้นมันก็อาจจะแบบ ต้องมากลับมาเริ่มต้นใหม่ในการที่ อาจจะต้อง กะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้อง save หน่อยนึง ต้อง save ค่ะ ต้อง save ประหยัดในเรื่องของ การใช้เงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็แล้ว แต่ยิ่งของฟุ่มเฟือยยิ่งต้องตัดออกเลยนะ เออ ต้องอยู่อย่างสมถะที่สุดนะคะ อ่า แล้วก็ใครที่เคยที่คิดที่ลงทุนไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ มีสิทธิ์จะได้กลับมาในช่วงนี้แหละค่ะ อืม แล้วส่วนใครที่อยากจะเอาเงินไปต่อยอดไปลงทุนธุรกิจใหม่ๆ ก็ช่วงนี้กวางคิดว่า ลงได้นะ ลงได้ เพราะว่ามีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาลงได้สามารถ เอ่อ ทำธุรกิจอะไรใหม่ๆได้ ลงทุนอะไรใหม่ๆได้ค่ะ เอ่อ แล้วก็นะคะ เอ่อ ถ้าเกิดหวังในเรื่องของเงินที่จากคนที่ยืม ยืม ยืมเราไปหรืออะไรแบบนี้นะ จะต้องรออีกค่ะ รอ ยังคงรออยู่เนาะ อืม อาจจะได้อย่างเงินที่ลงทุนไปเนี่ย อาจจะได้ไม่หมด ไม่ครบถ้วนตามที่เรา คิดไว้ มันอาจจะได้แค่ส่วนหนึ่งนะคะ อืม แล้วก็ที่สำคัญ <laughs> ถ้ามีคนถามกวางเรื่องโชคลาภ กวางคงตอบว่ามีค่ะ มีโชคลาภนะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมา นั่นหมายถึงโชคลาภนั่นเองนะ แต่ก็ไม่อยากจะให้ไปเล่นมากเล่นเยอะนะคะ เดี๋ยวก็จะ เออ เงินมันก็จะหมดไปกับตรงนี้นะคะ เอาเงินถือว่าการที่เอาไปเล่นตรงเนี้ย มันเป็นการใช้ฟุ่มเฟือยเหมือนกันนะ ไม่ใช่การลงทุนนะคะ มันคือการใช้ฟุ่มเฟือยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ให้กับการ การเงินดีกว่านะ การเงิน ขอคำแนะนำการเงินค่ะ สามใบนะ อืม ได้ Knight of Swords ค่ะ เงินมันมาไวไปไวเนอะ อืม ต้องคิดนะคะว่ากว่าจะได้เงินมาเนี่ยทำงานหนักขนาดไหน คือคุณทำงานหนักมากบ้างานมากแทบจะไม่ดับไม่แทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะ อืม แล้วจะมาใช้ไวไปไวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ บากบันมาขนาดไหนเนาะ อืม นึกถึงตอนหาเงินนะคะ นึกถึงตอนหาเงินนะคะ ว่าเราหาเงินมาได้ลำบากมากขนาดไหน เรามุ่งมั่นในการทำงานขนาดไหนนะคะ แล้วอยู่ๆเราจะมาใช้ไปขนาดนี้หรอ แบบเปรียบดั่งลมเลย คือแบบใช้ปุ๊บคือหายปั๊บเลย หรือว่าวันๆเอาแต่ F อย่างเดียวไม่ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่สี่ดาบขึ้นมา มันเหมือนกับการให้ช่วงเนี้ย ให้ชะลอ อืม ถึงจะมีการลงทุนเข้ามา เอ่อ มีไพ่ที่ว่าลงทุนอ่ะ อาจจะดีก็ดี ก็ ก็ใช่นะคะ แต่ว่าไพ่แนะนำมันขึ้นมาว่า ให้ชะลอนะคะ อาจจะเพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วยแหละค่ะ อืม เราก็ต้อง ไปหาข้อมูลก่อนเนอะ ก่อนที่เราจะทำอะไร ก่อนที่เราจะลงทุนแล้วเราต้องหาข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนว่า อันเนี้ยมันสามารถทำแล้วคืนกำไรเมื่อไหร่ จุดคุ้มทุนเมื่อไหร่นะคะ ต้องศึกษามาให้ละเอียดเลยเนาะ อืม ตรงเนี้ยมันจะช่วยเราได้นะคะ แต่ว่าทุกอย่างถ้าจะทำอะไรก็ต้องชะลอค่ะ อืม ชะลอนะ อย่าแบบผีผามใจเร็วเพื่อนมาบอกปุ๊บ หรือว่าคนรู้จักบอกให้ลงสิลง ตรงเนี้ยถ้าเกิดลงตรงนี้ได้กำไรเลยนะ ล้านหนึ่งได้เจ็ดหลักแปดหลักเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเสียไปมันจะไม่คุ้มนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดในเรื่องของ เอ่อ ความรักต่อค่ะ นะคะ โอเคค่ะ มาเรื่องของความรักนะคะ กวางเปิดไพ่ไว้แล้ว มีคนโสดนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าคนคุยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่รู้ไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ในสถานะไหนนะคะ สามารถดูได้ทั้งสามสถานะเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่คนโสดก่อนค่ะ ว่ามีไพ่อะไรบ้างนะคะ มี King of Cup ค่ะ แล้วก็มีห้าไม้นะ มีเด็กถือไม้ค่ะ แล้วก็มี The Fool ค่ะ เหมือนว่าช่วงนี้คนโสดชาวราศีกุมเนาะ อยากจะโสดจริงๆ เออ ไพ่ประจำราศีก็คือเดอะสตาร์อยู่แล้ว ชอบความโสดอยู่แล้วนะคะ ยังรู้สึกว่าอยากโสดด้วยตอนนี้เนาะ มันเหมือนว่าเขาคงเบื่อกับการที่จะต้องมานั่งทะเลาะกันนู่นนี่นั่น หรือเบื่อคนที่เป็น เอ่อ เจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบทีเล่นทีจริงเข้ามาเลยรู้สึกว่า เออ ฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่เริ่มต้นใหม่ของฉันไม่อยากจะมีใครเนาะ อยากจะเป็นคนโสดนี่แหละ ฉันอยากจะแบบ ท่องเที่ยวของฉันไปเรื่อยๆ เออ อยากจะเฟลิร์ตใครไปเรื่อยๆ อยากจะจีบคนนั้นคนนี้อะไรไปเรื่อยๆ คือยังอยากสนุกกับชีวิตอยู่ค่ะ ยังไม่อยากรับผิดชอบใครเนาะ ถ้าเกิดเวลาตอนเราโสดเนี่ย เราก็อืมอาจจะมีแค่รับผิดชอบแค่พ่อแม่พี่น้องนะคะ แต่พอเวลาเรามีแฟนแล้วเนี่ย มันก็เลยต้องเราก็ต้องแชร์ในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตหรือว่าในชีวิตประจำวันให้กับคนข้างๆใช่ไหม มันก็เริ่มจะ เออไม่สามารถทำตัวได้อิสระเหมือน ที่เราอยู่คนเดียวที่เราจะแบบไปไหนก็ได้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอออาจจะต้องมี เออเธอเราขออนุญาตก่อนนะขอเราขอไปนู่นขอไปนี่ได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ อืม ตอนเนี้ยก็คงไม่อยากไม่อยากจะไปอยู่แบบว่าติดอยู่กับตรงนั้นแล้วอยากจะมาอิสระก็ได้นะคะ ก็เลยไม่คิดที่อยากจะมีพันธะใหม่นะคะ แต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมจะมีคนเข้ามาค่ะ คนเข้ามาในลักษณะไหนก็แบบนี้แหละค่ะ แบบนี้แหละค่ะ แบบที่เหมือนที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ คือ เออคนที่เข้ามาเขาอาจจะมาทีเล่นทีจริงอะค่ะ อืม อาจจะมาทีเล่นทีจริง เขาก็อยากจะเฟิร์ตเราไปเรื่อยค่ะ หรือว่ามาในลักษณะคนที่มีอายุมากกว่าก็ได้นะ มากกว่าเราสักประมาณห้าปีถึงสิบปีก็ได้ค่ะ หรือแก่กว่า สองสาม ปี มีวุฒิภาวะสูงกว่าเรานะคะ มีวัยวุฒินะคะ อืม แล้วก็รู้สึกว่า เออเขาดูแล้วดูใจดีอะเออ ดูใจดี ดูอ่อนโยน ดูเวลาเขาคำพูดเนี่ย เขาจะมีวาทศิลป์เนอะ พอเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเคลิ้มได้ง่ายๆนะคะ จะมีประเภทนี้เข้ามา อาจจะเป็นคนละคนก็ได้นะ หรือว่ารวมๆกันอยู่ในคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ เออ เขาจะมาโปรยเสน่ห์ให้คุณค่ะ อืม มันก็แล้วแต่คุณเนาะว่าคุณจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้ แล้วก็มีอีกคนนึงค่ะ หนุ่ม เป็น เป็นหนุ่ม เป็นสาวนะคะ ที่เข้ามานะ อ่า อาจจะอายุ เออ ไม่ใช่อาจจะ คืออายุน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าเนาะ อืม เนี้ยเข้ามาในชีวิตคุณมาพัวพันกับคุณก็ได้นะคะ ในรูปแบบนี้ แล้วก็แบบพยายามที่จะแบบจีบมากๆเลย คนเนี้ยน่าจะลุกเก่งมาก คนที่อายุน้อยเนี่ยค่ะ น่าจะลุกเก่งมากๆเลย ส่วนคุณบางทีในหัวก็ยังมีขัดแย้งอะไรกันในในหัวเนอะว่าแบบ เฮ้ย ฉันจะแบบ จะปล่อยปล่อยใจไปกับคนนี้ดีไหม ฉันจะเริ่มต้นกับคนนี้ดีไหม หรือว่าฉันอยากจะเป็นโสดดีนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำกันดีกว่าค่ะ ว่าไพ่จะให้ไปทางไหนเนาะ อ่ะ ขอไพ่คำแนะนำให้กับคนโสดหน่อยค่ะ ชาวราศีกุม อ่ะ มีไพ่แปดเหรียญขึ้นมานะคะ แปดดาบ แปดเหรียญ แปดดาบจ้า อ่ะ มาอีกใบหนึ่ง อ่ะ มาได้เจ็ดถ้วย ตรงเนี้ย บางทีกวางคิดว่าคุณอาจจะเคยเจอในเรื่องของการเป็นตัวเลือกนะ คนราศีกุมนะ อาจจะเคยนะคะ เคยบางคนบางกลุ่มนะคะ อาจจะเคยว่า เคยเป็นตัวเลือกของเขา เขาต้องมานั่งมาเลือก เอ่อ เราเป็น ช้อยส์ อะ อืม เขามีใครเยอะแยะมากมาย แล้วเราเป็นหนึ่งใน ช้อยส์ เขานะคะ อืม ใครที่เคยเจอแบบนี้เนอะ อืม ตอนเนี้ยไพ่เหมือนมาแนะนำให้ว่าทำงานค่ะ หาเงินดีกว่า <laughs> ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะเป็นที่หนึ่งไม่ได้เนอะอย่าเป็นมันเลยนะถ้าเราเป็นที่หนึ่งไม่ได้นะมันไม่มีทางให้ถ้าเกิดเราอยู่ในสภาวะนี้นะคะที่เราเป็นตัวเลือกเราไม่มีทางเป็นที่หนึ่งได้หรอก ถึงเราเป็นที่หนึ่งแล้วยังไงเขาก็ต้องมีคนอื่นขึ้นมาอีกนะคะดังนั้นทำงานหาเงินค่ะถ้าเรามีเงินเราจะมีใครก็ได้ <laughs> อ่ะ อันนี้มันเป็นโจ๊กเนอะอ่ะถ้าเรามีเงินนะคะอันนี้คือให้โฟกัสในเรื่องของการหาเงินค่ะหาเงินดีกว่า ในเมื่อถ้าเกิดชีวิตมันอึดอัดขนาดนี้นะคะมันแบบ ไปไหนก็ไม่ได้เนอะมันขาดความเป็นส่วนตัวสิ่งที่คุณกลัวมากที่สุดนะ คือกลัวความที่ความไม่มีส่วนตัวความอะไรนะ เอ่อไม่มีพื้นที่ส่วนตัว อืมคุณอยากบางทีนะอยากใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองบ้างคนราศีกุมเป็นคนที่อืมชอบอยู่กับตัวเองอะชอบอยู่เงียบๆเอ่อทำสมาธิอะไรนู่นนี่แบบเนาะมัน The Star เป็นไพ่ไพ่ของเวลากลางคืนเนอะกลางคืนมันก็ต้องเงียบสงัดชอบความสงบไงเออเขาชอบความสงบดังนั้นคุณน่ะชอบความสงบกลัวว่าเขาจะมาล้ำเส้นส่วนตัวคุณเนอะถ้าคุณไม่อยากให้เขาล้ำก็ต้องอยู่แบบนี้ค่ะอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานไปก่อนอยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะอิสระไปก่อนอย่างที่คุณอยากจะเป็นเนอะแล้วถ้าพร้อมเมื่อไหร่ค่อยเปิดใจก็ได้ค่ะมันไม่สายเนอะทุกคนมีคู่นะคะอยากจะบอกเลยว่าทุกคนถามว่าวันนี้จะได้เจอเนื้อคู่ไหมหนูจะได้เจอเนื้อคู่ไหมในชีวิตนี้เมื่อไหร่จะเจอคู่แท้คะ อยากจะบอกว่าทุกคนจะได้เจอคู่นะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าธรรมชาติเนอะความเชื่อในเรื่องของธรรมชาติด้วยแหละ อืมธรรมชาติสร้างสรรค์ออกมาให้ คนเราให้ทุกอย่างมันมาเป็นคู่อาจจะถ้าเกิดอย่าไปพูดถึงขนาดว่าสัตว์บางสปีชีส์นะไม่ใช่นะแต่เราอ่ะคือส่วนใหญ่นะคะออกมาจะมีคู่เนอะมันยังมีเพศผู้เพศเมียเลยเนอะเออตรงเนี้ยดังนั้น อย่าไปบอรี่ตรงนี้มากนะคะ กวางเชื่อว่าทุกคนมีคู่นะคะยังไม่ต้องคิดมากนะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเอ่อคน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนคุยเนอะ ความสัมพันธ์เนี้ยเขาอาจจะคุยกันมาแล้วเนอะมากกว่าสามเดือนขึ้นไปหกเดือนก็ได้นะคะแล้วก็อยู่ในภาวะเนี้ยมานานมากแล้วเป็นปีก็ได้เนอะ เขาก็ยังไม่ตกลงปรงใจเราก็ไม่ตกลงปรงใจกับเขาสักทีนะคะนะสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไงเนาะ อ่ะมีไพ่นะคะสิบไม้ ไพ่ราชาเหรียญนะคะ Tower ค่ะแล้วก็หกไม้ค่ะ เหมือนว่าคุณเนาะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่แค่มีแค่คุณสองคนหรอก มันก็ต้องมีใครอย่างอื่นด้วย มีคนที่เข้ามาด้วยนะคะ เออ มันอาจจะเกิดการแข่งขันนะคะ มีไพ่หกไม้ขึ้นมา มันอาจจะมีการแข่งขันค่ะ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะ ในอาจจะเป็นคุณมีก็ได้ หรือเขามีก็ได้นะคะ อืม พยายามเบียดเสียดขึ้นมาเลยว่าฉันจะพยายามไปถึงจุดเส้นชัยให้ได้ เส้นชัยก็คือชนะใจเราหรือชนะใจเขาประมาณนี้ค่ะ ไพ่สิบไม้มันเหมือนว่า คุณ คุณหรือเขานะคะอ่ะกวางเอาแค่แค่เอาเป็นคุณดีกว่าอ่ะคุณดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวคุณไปสลับเอาเองนะคะ ให้ให้ให้คุณคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่ไปสลับกันเองนะคะ ไพ่สิบไม้เนี่ยหมายถึงว่า คุณอาจจะทำความสัมพันธ์นี้คนเดียวทำความสัมพันธ์นี้หมายถึงผลักดันค่ะผลักดันความสัมพันธ์เนี้ยคนเดียว พยายามทุ่มเททุกอย่าง ทั้งแรงกาย แรงใจ แรงเงินนะคะ ทุกอย่างเลย เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันคืบหน้า นะ เหนื่อยไหม เหนื่อย ร้องไห้มันก็คงต้องร้องไห้ กินข้าวไปก็คงร้องไห้แหละ เพราะมันทั้งเหนื่อย มันเป็นความรักที่ต้องพยายามมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วความรักจริงๆไม่ต้องพยายามเนอะ เดินจับมือไปด้วยกัน มันก็น่าจะมั่นคงกว่าที่จะต้องเดินคนเดียวนะคะ อ่ะ มันรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยต้องแบกความรู้สึก แบกภาระ ภาระในชีวิตประจำวันก็มีเยอะอยู่แล้ว ยังจะต้องมาแบกความรู้สึกอีก ทำไมเพื่ออะไร นะคะ แล้วก็มีไพ่ Tower ขึ้นมา King เหรียญขึ้นมานะคะ คู่ของคุณเนี่ย ถึงแม้ห้าจะทะเลาะกันมากมายขนาดไหน จะต้อง break up กันนะ หรือว่าจะต้องแบบมีปากมีเสียงกันแบบปัจจุบันทันด่วน หรือว่าจะทะเลาะอะไรกันตอนไหนก็แล้วแต่เขาไม่ง้อ คนเนี้ยเขาไม่ง้อ ไม่คุณนะเขาเขาไม่ง้อค่ะ ปากหนักใจหนักค่ะ ไม่มีทางง้อ จะอยู่เฉยๆ แล้วก็จะทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ nothing happened no <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ ทำแบบเฉยๆ นะ มันแล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่เกิดนะ ในเรื่องของมีปากเสียงกัน ระวังจะมีปากเสียงนะ ระวังว่าจะต้องทะเลาะกับเขาในแบบกระทันหันทันด่วนเลย มีเรื่องให้ผิดใจกันอะไรประมาณนี้ค่ะ นะ Tower มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นที่กระทันหันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำดีกว่าค่ะ คำแนะนำให้กับ เอ่อ คนคุยหน่อยจ้า สามใบเนาะ สองไม้ อ่ะ แล้วก็ The Moon แน่นอน ความสัมพันธ์ที่ของคุณอยู่ตอนนี้นะคะ คุณรู้อยู่แล้ว คุณอาจจะทะเลาะเรื่องอะไรกันรู้ไหม ทะเลาะเรื่องที่ว่าความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนเนี่ยแหละ อืม ความสัมพันธ์ คุณอาจจะขอความสัมพันธ์ความเป็นชัดเจนของเขา เออ ว่าคุณคะ เราขอความชัดเจนได้ไหมในความสัมพันธ์นี้ เขาให้คุณไม่ได้ค่ะ เขาให้คุณไม่ได้เนอะ แล้วตอนนี้บางทีอาจจะมีปากมีเสียงกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ห่างกันแล้วก็มีนะ ห่างกันแล้วนะคะ มีไพ่สองไม้ขึ้นมาคือการการห่างกันเนอะ เออ เนี่ย ยังไงคือเขาให้ไม่ได้ ให้ไม่ได้ มีไพ่อัศวินเหรียญขึ้นมาอีก นั่นหมายถึงว่าความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาค่ะ มันยังคงหนักอยู่และอยู่กับที่ เหรียญมันก็มีดีอย่างเนอะ เหรียญมันมีค่า ถึงมันมีค่ามันก็สามันเคลื่อนย้ายลำบาก เออ มันมีน้ำหนัก มันเคลื่อนย้ายลำบาก ดังนั้นมันจะมูฟไปข้างหน้ามันก็คงลำบากค่ะ เนอะ ถึงแม้เราจะผลักดันขนาดไหนก็แล้วแต่ ก็ยังคงลำบากอยู่นะคะ เออ ดังนั้นเขาไม่สามารถให้ เอ่อ step ต่อไปได้อะ ให้ ให้ commitment กับคุณได้ ไม่ ไม่สามารถนะคะ ดังนั้นตรงเนี้ยคุณจะต้องตัดสินใจเอาเองแล้วล่ะ ว่าจะไปต่อหรือจะพอนะคะ ถ้าไปต่อก็คงเหนื่อยอ่ะ อืม ไปต่อคงเหนื่อยกวางบอกเลยเหนื่อยนะคะ แต่ก็หลายคนแหละ กวางคิดว่า อืม ตัดใจยังไม่ ยังตัดใจยังไม่ได้หรอก อ่ะ <laughs> นะใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ อ่ะ มาดูกัน อ่ะ คนมีคู่เปิดมาสี่ใบจ้า ส่อแววไม่ดีเลยอ่ะ <laughs> ไพ่ไฮเวทเทคขึ้นมานะคะ อ่ะ เดทขึ้นมาอีกเนอะ อ่ะ ตอนนี้เหมือนความรักมันได้ตายไปแล้วนะจ๊ะ <laughs> คนมีคู่ค่ะ ความรักมันตายไปแล้วหรือเปล่าคะ นี่มันมีไพ่เดทขึ้นมาเนาะ อืม แล้วเหมือนว่าคุณไม่ได้สนใจคู่ของตัวเองแล้ว คุณไปสนใจอะไรที่มันมี เอ่อ มันมีความยั่วยวนมากกว่า อืม และอีกอย่างความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ทุ่มเทกันได้ที่แบบพอดี ความสัมพันธ์ที่พอดีอยู่แล้วนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เท่ากันอยู่แล้ว คนหนึ่งอาจจะรักมาก อีกคนหนึ่งอาจจะรักน้อย หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องคอยรับอย่างเดียว อีกฝ่ายหนึ่งคือให้อย่างเดียว ไม่ได้มีการแลกกันว่าให้รับให้รับอย่างนี้ไม่มีเนาะ มันเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่าอาจจะความรักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่คุณก็เขาคือตายไปแล้วค่ะ อืม คือมันเหมือนมัน มัน มันอยากจบอะ มันอยากจะ move on จากตรงนี้นะคะ มีหกดาบมาด้วย ต่างคนต่างจะแบบ run away อะ <laughs> คืออยากจะหนีไปจากจุดที่อยู่นะคะ อืม ไม่ คุณก็ได้ คุณก็ได้ เขาก็ได้ หรือทั้งสองคนที่พยายามที่จะ หนีนะ หนีออกไปจากความสัมพันธ์นี้ ฉันไม่อยู่แล้ว ฉันพอแล้ว มันอาจจะมีตัวละครลับขึ้นมาอีกด้วยนะคะ เออ ใครสักคนนึงอาจจะมี มีใครอีกคนนะคะ ลับๆอยู่ก็ได้นะคะ อืม ได้เหมือนกันเลยค่ะ High Priestess ขึ้นมานั่นหมายถึงการมีอะไรเนี่ย อันนี้ High Priestess นะคะ มีการ การมีลับลมคมในเนาะ อาจจะมีความสัมพันธ์ลับๆอยู่ อันนี้ก็ความสัมพันธ์ลับๆ ความสัมพันธ์ลับๆอยู่นะคะ อืม เออ นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็เลยรู้สึกว่าบางทีอ่ะตัวคุณอ่ะอาจจะรู้ด้วยซ้ำ มันอาจจะไม่ได้เป็นความลับแล้วล่ะ เออ มันไอ้มือที่สามเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความลับแล้วล่ะ คุณอาจจะรู้แล้ว พอรู้แล้วแล้วคุณก็เลยรู้สึก เฮ้ย ไม่อยาก ไม่อยากอยู่กับความสัมพันธ์นี้แล้วอ่ะ อยากจะออกจากความสัมพันธ์นี้ไปอ่ะ แต่มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มาคอยรั้งไว้ อาจจะเป็นภาระก็ได้ ตรงนี้ยังไม่ได้มีมองเห็นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาไพ่คำแนะนำก่อนดีกว่าค่ะ ขอคำแนะนำให้คนมีคู่ค่ะ เนี่ย <laughs> ต้องไปแอบสับเพราะว่า ไพ่มันดีดตลอดเลยค่ะ อืม ใช่ คุณอาจจะมีภาระ มีพันธะ มีการผูกกันทางกฎหมายอยู่นะคะ ในเรื่องของครอบครัวเนอะ อ่ะ มีไพ่ Justice ขึ้นมา หนึ่งถ้วยขึ้นมา แล้วก็สี่ไม้ขึ้นมา มันมีในเรื่องของครอบครัวเนอะ เออ คุณอาจจะเป็นคู่ที่จดทะเบียนกันแล้ว อาจจะไม่ใช่แฟนกัน เอ่อ ธรรมดา หรือว่า ถ้าเกิดเป็นแฟนกันก็คือมีหน้ามีตาทางสังคมแล้วล่ะ ชาวบ้านเขารู้กันแล้วว่าคุณคบกัน เนาะ เออ อะไรแบบนี้นะคะ พออยู่กันแบบเนี้ย มันอาจจะทำให้รู้สึกว่า เนี่ย อยากจะออกอ่ะ อยากจะ อยากจะหนีออกไปก็หนีไม่ได้ หนีไม่ได้เพราะว่ามีภาระพันธะอยู่ ถึงแม้จะมีความรักใหม่ไปแล้ว กวางคิดว่าในการที่คุณอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าภาระหนึ่งนะ พันธะอีกหนึ่งนะคะ ชื่อเสียงหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณเนี้ย สิ่งที่รั้งคุณอยู่ทั้งสองคนนะคะ และคนทั้งสองคนอาจจะมีความรักครั้งใหม่ไปแล้วก็ได้นะคะ อืม มัน มันอาจจะเลิกกันไม่ได้ เพราะอาจจะต้องมี เอ่อ เรื่องสินสมรสเข้ามานะ อืม อะไรแบบนั้นนะคะ อ่ะ ของกวางจบไปแล้วนะคะ การงานการเงินนะคะ เราก็เรื่องความรักของชาวราศีกุมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กวางด้วยนะคะ จะได้มีคอนเทนต์ดีๆ เข้ามาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ